อู้ยิ้มหวานมามียิ้มหวาน มามียิ้มหวาน โอ้ย เตรียมพร้อมออกไปเรียนวันที่สองค่ะ วันที่สองส่วนน้องหมา นะ นอนดูพี่สาวเตรียมตัวไปโรงเรียน Bye my dear, have fun. Cookie, come, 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 come. Window, window, window. ปอนาลินสิจะ ไปแล้วสองพ่อลูกส่วนน้องหมา แอบส่องหน้าต่างพี่สาวออกไปโรงเรียน ชีวิตนี่แหละค่ะชีวิตมนุษย์แม่มนุษย์เมียเนาะ พ่อบ้านออกไปส่งน้องณลินไปเรียนแม่บ้านก็เตรียมอาหารเช้าไว้ให้พ่อณลิน oatmeal ค่ะอาหารข้าวโอ๊ตวันนี้ค่ะ นี่น้ำชาเรียบร้อยค่ะ ชีวิตครอบครัวของแม่บ้านก็จะประมาณนี้นะคะ take care ซึ่งกันและกันค่ะแม่บ้านปลุกน้องณลินตื่นเช้าเตรียมอาหารเที่ยงให้ณลินพ่อบ้านเป็นคนออกไปส่งหน้าปากซอยค่ะสลับสับเปลี่ยนกันไปค่ะบางครั้งแม่บ้านก็ออกไปส่งเนาะอาหารเช้าให้เรียบร้อยก็ขึ้นมาบนบ้านนี่นะคะตะกร้าผ้าเห็นไหมคะ ตะกร้าผ้าค่ะซักผ้าสิค่ะเอา เสื้อผ้าเข้าเครื่องค่ะบรรยากาศนอกบ้านกำลังดีเลยนั่นนะ เดี๋ยวแม่บ้านจัดแจงเอาเสื้อผ้าเข้าเครื่อง ปั่นให้เรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ เครื่องปั่นของแม่บ้านก็อยู่ในห้องนี่แหละค่ะ เนี่ยค่ะ จะประมาณนี้แหละค่ะชีวิตของ แม่บ้านเนาะ ใส่น้ำยาซักผ้าลงไป เรียบร้อยค่ะ แม่บ้านซักพวกกางเกงก่อนนะคะ พวกเสื้อแม่บ้านก็จะแยกออกประมาณนี้ วันนี้น้องณลินมีเรียนครึ่งวันนะคะวันที่สองของน้องณลินไปเรียนเนาะค่ะเนาะ แม่บ้านเตรียมก๋วยเตี๋ยวเรือไว้ให้น้องณลินค่ะ แม่บ้านต้มน้ำซุปไว้เรียบร้อยค่ะส่วนของแม่บ้านนี่ค่ะ สลัดผัก ครีมชีสเนาะค่ะเนาะแล้วก็ก้านผักซาลารี่ค่ะก็มะเขือเทศนี่ค่ะ อาหารเที่ยงของแม่บ้านวันนี้ค่ะก็ประมาณเนี้ยมีไวๆนะคะเส้นหมี่ไวๆ เปิดประตูมาก็ได้สดร้อนๆเลย มาแล้วสองพ่อลูก มาแล้วสองพ่อลูก ความสุขของพ่อนารินนะคะ ที่ได้ขึ้นไปรับน้องนารินหน้าปากซอย วันไหนอากาศดีเพิ่นก็จะเดินขึ้นไป วันไหนอากาศบ่ดีก็เอารถขึ้นไปเนาะค่ะเนาะ จะประมาณนี้ค่ะ ความสุขของ พ่อเนาะค่ะเนาะ ของพ่อของแม่เนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ ได้ไปรับลูกหน้าปากซอยค่ะเห็นนะ ประมาณนี้แหละค่ะ ชีวิตครอบครัว เอิ้นนะเอิ้นนะ Half day school. <laughs>
Go get some water, Cookie.
มาจ้ามา ได้มาแล้วก็โซยกันนะแซ่บบ่ฮันนี่ โอ้ย so happy ได้กินก๋วยเตี๋ยวของโปรด เส้นหมี่ ส่วนแม่บ้านกันนี่ค่ะ การผัก อืม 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 ฮ้อนเนาะ Daddy เนาะฮ้อนฮ้อน
Okay.
She hugged me.
She hugged you?
Yes.
Well, as long as it's a hug, it's a hug and not a scratch.
She hugged me. She tried to hug me.
Well, she loves you.
Do you want a hug?
A hug. Easy. Easy.
หลังเลิกเรียน มีความสุขกับได้เล่นกับเขียด กับเขียดขายาวนี่ค่ะ หนึ่งแล้วก็สอง แล้วก็สามนางไปหาจับมานะคะไปหาจับมาแล้วก็เอามา ให้เพิ่นแล่นตรงนี้ค่ะ นะคะไปหาจับตรงสวนนะคะ ตามใบไม้ใบหญ้า อันนี้เป็นเขียดขายาวน้อยค่ะ ลูกเขียดขายาวน้อยประมาณนี้ สนุกไหมลูก
Oh.
อุ๊บโอ้โหนะกระโดดใส่ อ่านะอ่านะอ่านะกระโดดใส่นะ อ่านะอ่านะอ่านะ อ่านะเดี๋ยว
So cute.
ความสุขของนาริน จะประมาณจ้าจ้าในที่สุด ในที่สุดมันก็ออกดอกให้แม่บ้านได้เชยชม คิดว่าจะไม่ได้ดูดอกแล้วเนี่ย อ่านะ Look at that.
Oh, nice.
อากาศร้อนมากเลย Look at that honey, red flower ดอกไม้สีแดง ดอกไม้สีแดง ชีวิตริมรั้วของน้องณลินวันน่ะไล่จับนก โอ้ย good luck with that เนาะโอ้ยเนาะ
Almost got it, April. Almost got it. Almost got it.
ไล่จับนกหลังจากจับเขียดแค่ยามแล้วก็นี่แหละค่ะ อากาศร้อนอบอ้าวนั่นนะ
I want to see April.
โอ้ยน้องหมาก็ได้
Get the Cookie, stop spinning around with the leash, okay? Stop it.
แค่รีแลกซ์เนาะ Daddy นะ
Mm-hmm.
โอ้ย ดื้อคักน้องหมาก็ได้
Stop.
Daddy, I was playing with frogs, but I let one go.
Okay, that's good. Cookie! Stop it. Stop it. Stop it.
มามาค่ะ วันนี้ย่างอกไก่ซีซ่าสลัดค่ะ อาหารเย็นค่ะ อากาศร้อนๆก็นี่แหละค่ะ ย่างอกไก่ค่ะ จะทำเป็นซีซ่าสลัดอกไก่อ๋อง่ายๆมันบอกค่ะกับอากาศร้อนๆบรรยากาศหลังบ้าน บรรยากาศหลังบ้านเด้อค่ะเด้อนะป๊าดตะกี้อากาศร้อนอยู่ว่าสันอบอ้าวอยู่ว่าสันบัดนี้คือครึมๆมืดๆมาแล้วเนาะแต่ว่าพยากรณ์อากาศเพิ่นบอกว่าพรุ่งนี้จะมีฝนตกนะคะ เนี่ยครึ้มมาเลยค่ะ ย่างแล้วบ่เนาะไก่ข่อยนี่นั่นน่ะน้องหมา น้องหมาก็ได้ นั่งเฝ้ารอเฝ้าอีแม่ย่างไก่น่ะบ่ให้ออกมาดื้อคักโอ้ยอกไก่สุกพอดีฝนยังทันได้มา โชคดีฝนยังไม่ได้มาเรียบร้อยจ้ะ Yummy chicken Caesar salad. Like lovely.
Mm-hmm.
ดูสายฝน โอ้ย อู้ นั่นน่ะฟ้าแลบฟ้าเหลื่อมเพิ่นน่ะส่วนน้องมากุกิ ย่านฝนตก